เกิดอะไรขึ้นกันพาราด็อกซ์ พาราด็อกซ์ล่ะไม่รู้สิเมื่อกี้เขาอยู่นี่อะแต่ตอนนี้ไม่อยู่แล้ว เออเออ เออเออเบน ก็เป็นแค่เครื่องมือนะทำตัวเป็นฮีโร่ซะ มันทำสำเร็จวิลแก๊กชนะ
ใช่ เธอคือเบนเทนนิสันคนสุดท้าย
มาแล้ว